โอ้ มาถึงก็โดนแจ๊ะเลยฮะ <laughs> มันน่าจะเอา perk เห็นออร่าปะวะ แหมเดินมาเครื่องดีจริงๆยูช้าจัง เฮ้ยเน็ตผมมันไม่ดีเหรอ เนี่ยเน็ตผมมันหลุดเนี่ย เนี่ย อะไรวะเน็ต เพื่อนปั่นไหวยังวะ ทำไมเน็ตผมมันไม่ดี หนึ่ง จี บี เลยนะ หรือห้องหรือเป็นที่ห้องฆาตกรวะ ไม่รู้ เฮ้ย ก็มันอยู่ไหน ทำไมมันเหมือนแบบวนอยู่แถวนี้ อุ้ย เจอแล้ว มันมีเครื่องตรงนี้นะ มันเสร็จไปเครื่องเดียว ไม่อยากเอามาแล้ว สมาธิเหนือพิกัดอะ พอมาไม่ค่อยกดติดนะ เพอร์เฟกต์ดีอะแต่พอไม่เอามากดดี มันแขวนแล้วเห็นออร่าปะ ถือเครื่องแล้วเห็นออร่าปะเนี่ย ถ้าเห็นนี่ผมเรียบร้อยเลย เห็นจริงด้วยซัดโอ้ย น่าเบื่อจริง perk มีเยอะเยอะตั้งแยะ ทำไมต้องเป็น perk นี้ด้วยก็ไม่รู้ เอ้ยอ่ะชีชา ไม่โดนนะครับ ไม่โดน เอ้า มันไม่เฝ้า ทำไมมันชอบตีผมทีเดียวแล้วมันก็ไปวะ โรคจิต เออมันชอบตีเราแค่ทีเดียวมันก็ไปเลยตีหนึ่งทีแล้วไปจริง เหมือนเพื่อนจะสวดเสร็จแล้วนะ แสดงว่ามันมีทืบเครื่องเห็นออร่านะฮะอย่างหนึ่งละก็คือเราไม่สามารถแอบได้นะ ถ้าเราเจอฆาตกรไล่ล่าเราก็ต้อง ไอ้นี่เลย ไฟอยู่ไหนบ้างวะ เออรอรอช่วยเพื่อนดีกว่า นี่เหมือนได้ยินเสียงเพื่อนปั่นไฟแถวนี้ ปั่นให้เสร็จก่อนดีกว่าเนาะระเบิดปะ ระเบิดปะ น่าจะไม่ระเบิด ไม่ระเบิดก็เหี้ย ผมไปล่อเลย กำลังคิดเลยเอ๊ะมันระเบิดไหมว่า ระเบิดว่ะ ช่วยแล้วไงเนาะฮิวแล้วปะ คุณคุณนี่ว่าอะไรอ่ะ ทำไม อ๋อเหรอ อ๋อโอเค กี่พี่สาวมา คุยนะครับส่งรับส่ง เดี๋ยวเพิ่งสนใจฮะอ่านต่อครับ เอ้าคืออะไรยังสวดกันไม่เสร็จเหรอ เอ้า แล้วไปสวดกันใหม่เหรอ ทำไมไม่สวดให้มันเสร็จตั้งแต่แรก เพื่อนจู๊กอยู่ตรงไหนไม่รู้นะแต่ผมว่าไอ้เครื่องโถงกลางน่าจะยังปั่นกันไม่เสร็จ ไปปั่นให้มันตึงอย่างนี้นะ อ้าวเสร็จแล้วเหรออุ้ยเยี่ยมว่ะ โคตรหล่อแต่เพื่อนจู๊อยู่ไหนไม่รู้ เจอเครื่องแล้วไปเลยโอ้เครื่องอยู่เดี่ยวๆตรงนี้เลย ไอ้เพื่อนจู๊นานมาก เพื่อนจู๊นานมากฮะนี่ยังสวดอยู่ไม่เสร็จเลย เอ้า สวดจะเสร็จอยู่แล้วสวดใหม่เอ้า คืออะไรอ่ะเมื่อกี้มันจะสวดเสร็จอยู่แล้วแล้วมันก็ลุกขึ้น แล้วก็มานั่งสวดใหม่อะนะ อะไรของมันวะมันโยนเกมมะเนี่ย ฮะ เอ้าแล้วมันก็หยุดสวดอีกแล้ว อะไรของมันวะ คือมันจะสวดจะเสร็จอยู่แล้ว แล้วมันก็หยุดสวด มันก็สวดใหม่ เออ เอาไอ้เหี้ยเอ้ยมัวแต่ดูไอ้นี่ดูแต่มัวแต่ดูว่ามันสวดหรืออะไรยังไง คืองงอ่ะทำไมมันสวดแบบมันจะเสร็จแล้วแล้วมันก็หยุด คืออะไรงงไม่เข้าใจทำไมทำไม ผมว่าผมต้องไปช่วยว่ะอีกคนนึงน่าจะมึนนะ คนนึงน่าจะมึน แผลไม่ได้เลยครับผมขอบคุณครับ คนน่าจะมึนนะฮะผมต้องไปช่วยฮะ เพราะว่า มันไล่มันก็หยุดอะไรของมันก็ไม่รู้ งงนะ เออจะปั่นไฟเสร็จก็ไม่เสร็จ อีกคนนี้สามอะ ยัดเครื่องนี้เลยไหมล่ะ เคลียร์แล้ว ไล่ใครวะ ไล่ผมบอก ตรงไหนวะ ลืมอะลืมจริง แต่ เฮ้ย เนี่ยน่าจะแถวๆนู่นอะแถวๆนู่นอะ ใช่ไหมคือเราวิ่งตรงมา ตรงมาแล้วเราก็ นี่ไง ยังจำได้เนาะ เราจำดีเสีย อุ้ยเพื่อโดนแล้ว เพื่อไม่มีไม่มีตายยากเหรอ มันระเบิดไปแล้วเนาะ มันคงไม่ระเบิดซ้ำหรอกเนาะหรือเปล่าวะ คือผมไม่เคยเล่นฆาตกรแล้วเอา perk เครื่องปั่นระเบิดไปเลยสักรอบนะ เลยไม่รู้ว่า อะไรวะ มันระเบิดแบบยังไงอ่ะก็คือมันระเบิดแบบ ไม่ใช่ว่ามันทีเดียวหรอ คือมันแขวนแล้วมันระเบิดได้สองสามรอบไปเหรอ บ้าบอมาก อะไรเกม งงเลยอันนี้แล้วเครื่องปั่นไฟ เอ้ยไม่ใช่ประตูทางออกอยู่ใกล้กันเลยนะดูดิโอ้โหอยู่ใกล้กันเลยประตูทางออก บัตโซไป มันเลิกผลิตไปแล้ว โดยละ พี่แว่นไม่มีตายยากนะฆาตกรน่าจะเอาสดนะแล้วเราก็ออกเลย โอ้ยยังไม่โดนแขวนสักรอบเลย ฆาตกรชอบแบบมาตีทีเดียวเราก็ไปอ่ะ แล้วทำไมเลือดมันไหลอย่างนั้นนะ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอเค เผื่อฆาตกรมันมี perk Freddy ไงถ้าเราเปิดเลยมันอาจจะออกไม่ได้นะ ไปแล้ว น่ารำคาญมาก perk ระเบิดระเบิดกี่รอบก็ไม่รู้วะ โอ้ยแต่รอบนี้ไม่ไม่ค่อยเดือด รอบนี้ดู easy อยู่แต่พอเท่านี้ก่อนนะต้องเตรียมตัวไป ทำงานแล้ว